สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็เป็นเสื้อวันเกิดของน้องปีหนึ่งนะครับแล้วก็น้องคนนี้เนี่ยก็เป็นน้องที่ มีความสำคัญสำหรับผมมากๆนะครับเพราะว่าผมโอชีน้องแล้วก็โดนน้องตกตั้งแต่วัน แรกที่น้องปรากฏตัวใน ตู้ปลารอบแคนดิเดตกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปกคลิปนั่นแหละก็คือน้องรตา RatahBNK ชินกระจ่างกิจสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตัวของน้องรตาเนี่ยผมชื่นชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและตั้งแต่ ปรากฏตัวครั้งแรกเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ โอ้น้องรตา ผ่านเรื่องราวในชีวิตเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับก็มีทั้งเรื่อง ดีๆแล้วก็เรื่อง ไม่ดีมากมายนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังในส่วนของดีๆกันก็แล้วกันนะครับ ก็ในปีที่ผ่านมาอะว่ากันส่วนใน ซิงเกิลและอัลบั้มกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าน้องรตาก็มีผลงานอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็ถือว่ายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่ อ่า New Era และ member รุ่นที่หนึ่ง ส่วนหนึ่งก็ออกจากวงไปหลังจากหมดสัญญานะครับแต่ว่า ตัวของน้องรตาเองก็ได้โอกาสอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับไล่มาตั้งแต่ซิงเกิลที่สิบสามเนี่ย น้องก็ไม่มีรายชื่อติดเพลงใดเลยทั้งเพลงหลักอีวาเกะเมบีแล้วก็เพลงรองนะครับก็ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอีหยังวายอยู่พอสมควรนะครับในฐานะที่ member รุ่นที่หนึ่งหายไปส่วนหนึ่งก็น่าจะมีพื้นที่ ที่ว่างให้แก่ member รุ่นที่สองหลายๆคนแต่มันก็ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกๆเช่นกัน แล้วก็สงสัยไปถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็มากันที่ ซิงเกิลต่อมานะครับก็คือซิงเกิล สัญญานะนะครับก็ น้องรตาเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในเพลงเดียวก็คือเพลงสุดท้ายที่อยากบอกที่ member ทั้งวง BNK โฟร์ตี้เอท เขาร้องร่วมกันหมดนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็มากันที่ อัลบั้มที่สี่ของวง BNK โฟร์ตี้เอท ที่เขา คัดเลือกมาจากคัดเลือกเซมบัสสื่อมาจากงานจังเก้นนะครับก็เป็น ครั้งที่สองที่น้องรตาร่วมงานนี้นะครับและว่า ผลก็ออกมาไม่เพียงใจน้องสักเท่าไหร่นะครับก็ น้องเป่าหญิงฉุบไม่ได้เข้ารอบสิบหกคนสุดท้ายก็ทำให้ น้องไม่มีรายชื่อติดเซมบัสสึใน ซิงเกิล Gingham Check แต่อย่างใดนะครับก็เสียดายมากๆเสียดายจริงๆ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มากันที่ซิงเกิล ที่สิบห้าของวงคลิป โบวงอะไรล่ะวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ Kiboteki Refrain น้องรตาก็มีชายรายชื่ออยู่ในเพลงรองก็คือเพลง Give Me Five นะครับที่เป็นเพลงจบศึกษาของมิโอรินะครับน้องก็ได้ อยู่ในเพลงนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็ลุ้นอยู่แหละตอนประกาศก็พอมีชื่อน้องมาผมก็ดีใจมากๆเลย นะครับเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับอ่ะ นั่นก็คือผลงานของน้องในส่วนซิงเกิล และอัลบั้มนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ย ต้นปีก็ยังเป็นช่วงที่วง theater ยังมีแสดงอยู่ นิดๆหน่อยๆนะครับหลังจากที่ member รุ่นที่หนึ่งส่วนหนึ่งจบการศึกษาออกไปนะครับน้องรตาก็ ในฐานะที่ก้าวขึ้นมาติดทีม เอ็ม ไฟว์ ได้แล้วก็มีโอกาสได้ฉายแสง มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเสียดายที่ theater มันหยุดพักไปยาวๆนะก็ทำให้แบบ พื้นที่ในการแสดงมันไม่มีก็ เสียดายที่แบบทุกมันไม่ถูกต่อยอดไปนะครับก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ ถ้าว่าที่ผลงานโดยรวมน้องทำหน้าที่ได้ดีมากๆใน theater นะครับประทับใจมากๆนะครับอ่ะมา ต่อกันที่เรื่องอื่นๆของน้องกันบ้างดีกว่านะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความชอบส่วนตัวของน้องและก็คือ อ่า สิ่งที่น้องชอบมากๆแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เราก็เล็งเห็นกันมาตั้งแต่ไหนแต่แต่ไรแล้วก็คือการที่น้องคนชอบการ์ตูนชอบแต่งชุดคอสเพลย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นปีที่น้องใส่ชุดคอสเพลย์ออกงานต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าเป็นจับมือ two shot หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ที่ผมประทับใจมากๆเลยก็คืองานมัตสึรินะครับที่น้อง ใส่ชุดคอสเพลย์ออกมา ทักทายแฟนคลับนะครับแล้วแล้วก็คอยขายของคอยเชียร์ ให้แฟนคลับเข้าไปซื้อของในบูธซึ่งผมรู้สึกว่า ภาพในวันนั้นนะรตาดูน่ารักสดใสแล้วก็มีความสุขมากๆจริงๆนะครับดูแล้วแบบ เออมันเป็นวันของน้องจริงๆนะที่แบบเอ้ยฉันจะได้ใส่ชุดคอสเพลย์ฉันได้ออกมาเจอแฟนคลับที่ฉันรักนะครับหลังจากที่แบบอ่ะก็มีเรื่องหลายๆเรื่องมากระทบจิตใจน้องเยอะแยะมากมายนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีๆของน้องรตานะครับในในเรื่องนั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วถึงแม้ว่า น้องอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพในซิงเกิล theater อะไรสักเท่าไหร่นะก็ตามเนี่ยแต่มันก็มี คอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งเกิดขึ้นมาใน ในงาน ในปีที่แล้วนะครับก็คือ เหมือนอารมณ์คล้ายๆ Music Box นะแต่ว่าไม่ได้มีแบบเล่นดนตรีสดน้องมาร้องกัน แบบใช้เสียงสดร้องสดๆนะซึ่งน้องรตาก็อยู่ใน ในโปรเจกต์นั้นด้วยแล้วน้องก็ออกมาร้องเพลง คิดของวงลาอองฟองนะครับเพลงของคุณครูเนี่ยแหละนะครับแล้วน้องปูร้องได้ดีมากๆจริงเป็นเพลงคิดเวอร์ชั่นที่ น่ารักได้ดูมากๆแล้วก็เห็นเลยว่าน้องมีศักยภาพด้านการร้องเพลงสูงมากๆจริงๆฟังเพลินน่ารักสดใสมีความสุขมากๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ ดีมากๆที่เกิดขึ้นกับน้องรตาในครั้งที่แล้วทำให้ผมรู้สึกว่า เออน้องเปล่งประกายมากจริงๆนะครับถ้าน้องได้รับโอกาสนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ น้องค้นพบตัวเองเจอนี้ก็น่าจะค้นพบตัวเองเจอมานานแล้วล่ะแต่ว่าคราวนี้น้องแบบ ลงแบบลึกแบบจริงจังเลยก็คือการพากย์เสียง นะครับตัวละครในการ์ตูนต่างๆนะครับก็เพิ่งทราบข่าวมาว่า น้องไปลงเรียนลงคอร์สอะไรจริงๆจังๆเลยแล้วน้องก็ ผมก็ดูไลฟ์น้องบ่อยๆน้องก็มาลองพากย์เสียงเป็นตัวนั้นตัวนี้ซึ่ง อุ้ยน้องทำได้ดีมากๆเลยอะพากย์เสียงได้เหมือนได้แบบเออได้อารมณ์ได้ ได้ดีจริงๆอะคือดูแล้วแบบอู้ว้าวว้าวมากๆเลยนะครับก็รู้สึกว่า ถ้าน้องจบการศึกษาออกจากวงไปเนี่ยน้องน่าจะมีที่ทางของน้องได้ได้แล้วล่ะก็คือการพากย์เสียงนี่แหละเพราะน้องทำได้ ดีเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับเป็นสิ่งที่น้องชอบเป็นสิ่งที่น้องรักและน้อง ค้นพบตัวเองแล้วก็ไปต่อมุ่งมั่นได้แบบเฉิดฉายเปล่งประกายมากๆนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งของน้องรตาที่ผ่านเข้ามาในปีที่ผ่านมานะครับส่วน เรื่องที่ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะให้มันผ่านไปก็เข้าใจแหละว่ามัน มันไม่ใช่ง่ายหรอกนะครับขนาดผม ปกติเจอเรื่องร้ายๆมาผมยังลืมไม่ค่อยจะได้เลยนะครับก็เข้าใจในตัวน้องรตา มากๆนะครับแล้วก็ในปีต่อไปก็คือปีนี้เนี่ยนะครับก็เหลือช่วงเวลาอีก ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับน้องก็จะหมดสัญญาออก กับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่เซ็นไว้ฉบับแรกนะครับก็ไม่รู้ว่ามีฉบับสองหรือไม่หรือไม่มี ก็แล้วแต่แต่อย่างใดเนี่ยแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยว่า ผมรู้สึกเลยว่า น้องเติบโตพอที่จะไปเปล่งประกายส่องแสงใน นอกรั้ว โฟร์ตี้เอท Group ได้แล้วนะครับน้องมีที่ทางของน้องน้องมีทางไป ของน้องได้แน่นอนนะครับ เพราะน้องแข็งแกร่งมากๆจริงๆนะครับตอนอยู่ในวงเจอเรื่องอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ย น้องก็ยังผ่านมาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าน้องสามารถออกไปสู้รบปรบมือกับสังคมภายนอกได้อย่าง ดีแน่นอนไม่แน่สังคมข้างนอกเขาอาจจะดูแลน้อง ได้ดี กว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับแต่พวกเราในฐานะแฟนคลับของน้องเนี่ย ก็จะคอยเป็นกำลังใจคอย รักและเอ็นดูคอยสนับสนุนผลงานน้องในทุกช่องทางไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าน้องจะไปพากย์เสียงน้องจะแต่งคอสเพลย์ ทำนู่นทำนี่อะไรผมมั่นใจว่าแฟนคลับของน้องรตาจะไม่ทิ้งน้อง ไปไหนอย่างแน่นอนแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างน้องเสมอคอยเป็นกำลังใจสนับสนุนน้องเสมอแน่นอนนะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ